สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวทะเลกับน้องหญิงนะคะ นี่ค่ะ แต่งตัวได้แซ่บมากเลยค่ะ สวยมากนะคะ น้องเขาน่ารักค่ะ คุยเป็นกันเอง ก็ชวนมาเที่ยวทะเลนะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าจะพาไปต่อที่ร้องคาราโอเกะนะคะ แต่ว่าน้องบอกว่าไม่ว่างนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไป ไม่ค่อยไปวันหลังนะคะ น้องบอกว่าเน็ตค้างก็เลยจะขอตัวออกไปก่อน แล้วก็รออยู่ตรงนี้ละค่ะ ก็มายืนรอตรงนี้ก็พามาดูบรรยากาศรอบๆห้องค่ะ คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วิวสวยนะคะ เป็นทะเลตอนกลางคืนนะคะ มีดาวเต็มท้องฟ้า มีพระจันทร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวด้วยกันก็มาได้นะคะ แอดพี่จ๋ามาได้เลยค่ะ เราก็จะนัดกันเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นพี่จ๋าจะว่างนะคะ ก็เวลานั้นปกติทุกวันก็จะออนทุกวันนะคะ นี่ค่ะน้องเขาก็บอกว่าออนทุกวันแต่เวลาว่างเราไม่ค่อยได้ตรงกันนะคะ น้องแต่งตัวโคตรสวยโคตรแซ่บอะค่ะ ดูชุดน้องค่ะ เรานี่สู้ไม่ได้เลยนะคะ หุ่นดีมากเลยน้องตัวสูงนะคะ น้องตัวสูง พี่จ๋าจะตัวเล็กกว่า แต่หุ่นไม่ดีเท่าน้องอะค่ะ นี่ค่ะ เราก็มายืนเล่นชิลๆอยู่ตรงนี้ค่ะ สบายๆนะคะ มาได้นะ มีแค่2คนบางทีก็เหงานะคะ ถ้ามีหลายคนอาจจะสนุกมากๆก็เป็นได้ค่ะ ห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ชอบบรรยากาศตรงห้องนี้นะคะ ชอบบรรยากาศคือ สวยงามอะค่ะ บรรยากาศสวยงาม ก็มีที่ยืนอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ น่าจะไม่มีที่เต้นนะคะ เพราะว่าพี่จ๋าไม่เห็นมีเนาะ ไว้วันหลังจะพาไปเต้นด้วยกันนะคะ ก็พิมพ์กันคุยบรรยากาศดีนะคะ ก็เลยถามน้องว่าเล่นนานยังน้องบอกเล่นนานแล้วค่ะ แต่ว่าดีใจนะที่ได้เจอพี่จ๋า เพราะว่าไม่เคยเจอกันอะอยู่ดีๆพี่จ๋าก็โผล่มา แล้วก็เลยแอดมานะคะ เพราะว่าใช่พี่จ๋าที่อยู่ในช่องไหม ก็เลยบอกใช่ค่ะ เพราะว่าคงจะมีแต่พี่จ๋าที่ตั้งชื่อแบบนี้เนาะ ชื่อข้าวโป่ง คนอื่นไม่น่าจะตั้งชื่อแบบนี้นะคะ <laughs> คงมีคนเดียวในโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า ซื้อชื่อไม่เหมือนใครจริงๆ แล้วก็มีพี่กุ้งเคยอีกคนนึงนะคะ แฟนพี่จ๋า แต่ว่าพี่เขาไม่ค่อยว่างนะคะ ทำงานเลิกงานก็4 ทุ่มเลิกงานดึกค่ะ ช่วงนั้นพี่จ๋าก็จะนอนแล้วก็เลย ไม่ค่อยได้มาเที่ยวด้วยกัน ไม่ค่อยได้มาเล่นอิมด้วยกัน เสาร์อาทิตย์อาจจะมาเล่นบ้างกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวชวนมาเที่ยวนะคะ ชวนมาเล่น ก็เล่นแบบเด็กๆได้ค่ะ ไม่ได้แต่งตัวหวือหวาอะไร เพราะว่า น้องยังเด็กอยู่นะคะ น้องชอบการแต่งตัวของเกมค่ะ ในเกมมันก็สามารถแต่งตัวได้เนาะ ก็เลยชอบมาเล่นด้วย นี่ค่ะ ก็ไม่ได้แนะนำห้องที่มันแบบ 18 บวกให้น้อง ก็จะพาน้องเข้าห้องแบบชิลๆสบายๆสไตล์เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีหลายมุมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็